โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน สวัสดีค่ะแม่พามค่ะ
จ้าเจริญสุขเจริญธรรมช่องโจพารวยจ้า
ค่ะ จ้าแม่โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะแม่เนาะ เป็นบุญหนุนนำ
จ้า
งวดที่แล้ว เลขธูปกับเลขพระอาจารย์ชนกันนะแม่เนาะ
ใช่
เนี่ย วันที่เลขออกเนาะที่จริงโจน่าจะลงแต่เช้าวันนี้แต่ว่าก็ถือว่า10 โมงก็ไม่สายนะแม่เนาะ9 โมงกว่า 10 โมงเลยก็ไม่สายนะ
ก็ถ้ามีคนได้เห็นได้ดูก็ ถ้าคนไหนมีดวงก็น่าจะโชคดีไปอะไรเงี้ยจ้ะตรงนั้น
จ้ะ คือโค้งสุดท้ายจริงๆวันสุดท้าย เลขธูป389เนาะแม่นะ เนี่ย
จ้ะ
ตัดเล่นก็มี89เนี่ย แม่บอกให้ตัด
แต่ว่าโจพารวยไม่ได้ตัดให้เขาก็บอกแล้วให้ตัดเองใช่ไหม
ใช่แม่บอกว่าให้ตัดเอง <laughs> ให้เขาให้ FC ตัดเอาเองเลยแต่38นี้ตัดนะ39นี้ตัดแต่89เนี่ยไม่ได้ตัดแต่ถ้าคนเอาเป็นน่ะเขาก็เอาได้อยู่แล้วพูดถึงนะ
ใช่ใช่จ้ะ
เนี่ย เลขธูปเข้าตรงๆค่ะงวดนี้ กับเลขพระอาจารย์ตรงกันที่ เลข389นะแม่เนาะ
แต่ท่านบอกแม่พามแต่ต้นงวดแล้วบอกว่าให้หาซื้อไว้นะ8998ท่านบอกแต่ต้นงวดแล้วจริงๆนะและคราวนี้
อ๋อ
ท่านก็มาบอก เป็นอีก3ตัวที่ว่า938อะไรเงี้ยเนาะท่านก็มาบอกมาย้ำอีกอะไรเงี้ยนะ
แต่เลขพระอาจารย์เป็นเลข 938นะแม่เนาะ
และคราวนี้ ใช่ใช่
นี่ เข้าเด้อเลขพระอาจารย์นี่เข้า2 งวดติดแล้วล่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้เอาลงนะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดลงงวดที่ล่าสุดนี่แหละมันชนกันกับเลขธูปก็เลยเขียนแค่อย่างนี้อย่างเดียว ทีนี้ สวดทำเมื่อคืนนี้ เลขธูปได้มาแล้วเนาะแม่
เมื่อคืนนี้ก็คือสวดมนต์ข้ามปี
จ้ะ
สวดมนต์ข้ามปีและคราวนี้แม่พามก็มีญาติโยมมาสวด กันก็ เยอะอยู่ และคราวนี้แม่พามก็เลยได้อธิษฐาน ธูปจากหลวงปู่สวงเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอาเข้าพิธีในการสวดด้วยอะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็กล่าวว่าตอนเช้าวันที่1ก็จะให้ โยมเขาเป็นคนไปจุดอะไรประมาณนี้นะตรงนั้น
จ้ะ
แต่ว่า คราวนี้ พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกตัวเลขมาก่อนแต่แม่พามกลับไม่ได้ยินนะตอนแรกอ่ะไม่ได้ยินมารู้ทีหลังตอนเช้า
อ๋อ
ตัวเลขของท่านนะในงวดนี้
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
ท่านบอกมาตัวเลข756ในงวดนี้นะของท่าน
โอ้เลขธูปเดี๋ยวนะแม่พระอาจารย์บอกว่าเลข756
คือเป็นเลขที่ว่าเขาสื่อสารมาบอกในสวดมนต์ข้ามปี
จ้ะ อ๋ออันนี้คือสวดมนต์ข้ามปีบอก3ตัวเลยเป็น756ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม พระอาจารย์
ส่วน พอตอนเช้าแม่พามก็เลยให้โยมเขาเอาธูปที่เสียงทายที่สวดในพิธีนะ
จ้ะ
ที่ขออธิษฐานขอหลวงปู่เอาไว้อะ
เดี๋
หลวงปู่สวงเอาไว้ไปจุดก็เลย
ยวนะแม่เดี๋ยวนะแม่ไอเลขพระอาจารย์คือ756นะคะ
จ้ะ
อ่ะ
756
จ้ะ756ค่ะ จ้ะ อ่ะต่อค่ะแม่เลขธูปเนาะ
และเลขธูปก็คือจุดวันที่1ตอนเช้าก็ให้โยมเขาเอาไปจุด ก็คือแม่พามก็ได้อธิษฐานอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
จ้ะ
พอท่านไปจุด ก็จุดออกมาธูปก็แตกเลยนะแตกออกมาครบเลยนะหมายถึงว่า เลขเห็น3ตัวครบธูปก็แตก
จ้ะ
ที่ส่งไปให้โจพารวยดูนั่นแหละ
จ้ะ เลขธูป คือเลขอะไรนะแม่พอดีมันอยู่ในเครื่อง
672
ตัวบนคือเลขตัว6ใช่ไหมแม่
ใช่672
6 7 2ค่ะ เลขธูปแตกครึ่ง
แต่6 กับ 9ตัวเดียวกันนะ
จ้ะ
6กับ9ตัวเดียวกัน
เลขธูปโอ้ต้องทำให้ FC ดู นี่แตกผ่าครึ่งเดี๋ยวจะเอาเลขธูปอ่ะลงให้ FC ดูด้วยจะไว้ท้ายๆเนาะค่ะ ว่า
จ้ะ
แต่ธูปที่สวดเมื่อคืนนี้สวดมนต์เยอะมากใช่ไหมแม่
สวดมนต์จนเสร็จพิธีเลยที่ว่าแม่พามเอาเข้าสวดในพิธีสวดมนต์
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ7กับ6ตรงกันที่7กับ6ค่ะ เลขพระอาจารย์กับเลขธูปตรงกัน7กับ6นะค่ะ เนี่ย แต่ว่าอันนี้มี2เข้ามา เลขธูป แต่งวดที่แล้วเลขธูปเข้าที่389คือเข้า89เข้าข้างหลังเนาะค่ะเนาะแต่เลขพระอาจารย์ก็แน่นอนค่ะ
จ้ะ
พระอาจารย์บอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้แม่
แน่นอนของท่าน อะไรนะ
พระอาจารย์บอกว่างวดนี้ย้ำว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนบ้าง ยังไงเอ่ย
ก็ ท่านก็ยังไม่ได้ย้ำอะไรนะแต่คือท่านบอกตัวเลขมาก็คือเลข756ที่ว่าท่านเมื่อคืนที่ว่าสวด มนต์ข้ามปีแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกพระอาจารย์ในวันเนี้ย
โอ้ซึ่งงวดที่แล้วก็บอกให้ไปเอา89ไว้
ใช่บอกแต่ต้นงวดเลยจริงๆแล้วท่านบอกนะบอกว่า8998นะท่านก็บอกแม่พามแล้วก็บอกญาติโยมเขา แต่ว่าไม่มีใครได้ไปเอาเลย
บุญอย่างว่าเลยเนาะ เดี๋ยวนะแม่
ใช่บุญไม่ถึง
เดี๋ยวนะแม่ย้ำอีกทีหนึ่งให้ FC ฟังก่อนว่าคืองวดที่แล้วเสียงกระซิบบอกพระอาจารย์ได้เลขอะไรนะแม่
8998แล้วมาบอกอีกทีก็98938
โอ้ มาบอกอีกทีคือ938
ใช่เป็น3ตัวตอนแรกบอก2ตัวแหละ8998ท่านบอกแม่พาว่าไปหา บอกว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ละตอนนั้นแม่พามก็งบน้อยเนาะแม่พามก็ไม่ซื้อแล้ว
<laughs> เลขพระอาจารย์ งวดนี้คือ756อย่าลืมเด้อ FC เลขพระอาจารย์นี่เข้าตลอดค่ะ เพราะงวดที่แล้วกระซิบบอก938ก็ตรงกับเลขธูปที่389และพระอาจารย์ก็บอกว่า ให้ไปหาซื้อ8998ไว้อันนี้ก็คือ แม่พามเล่าให้ฟังแต่ต้นแต่ว่า
แต่ต้นเลย
เราก็ไม่ได้เน้นย้ำเนาะค่ะ ไม่ได้เน้นย้ำว่าพระอาจารย์ เน้นตัวไหนให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ทีนี้ชัดเจนค่ะความชัดเจนมันออกมาแล้วว่า พระอาจารย์ให้ไปซื้อ89แต่ตอนนี้ต้องรอดูว่าพระอาจารย์จะเน้นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนนะคะแต่เสียงกระซิบบอกคือ756นะแม่เนาะ
จ้ะ
เลขธูป672ซึ่งเอามาสวดในงานพิธีเมื่อคืนนี้สวดข้ามปีสวดตั้งแต่2 ทุ่ม เสร็จ
ไปถึง
ก็เที่ยงคืนกว่านะแม่เนาะ
จ้ะ
เนี่ย เป็นเลขที่แม่พามอธิษฐานจิต และงานในงานพิธีที่สวดเมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นก็ส่วนใหญ่สวดอะไรนะแม่จักรพรรดิด้วยใช่ไหมแม่
สวดอิติปิโส108จบแล้วก็บท สวดมนต์อันอื่นที่ว่าทำวัดเย็นเสร็จก็สวดอิติปิโสแล้วก็มีบทเสริม
อืม อ
อีกหืลายบทที่สวดเมื่อคืน
ม จ้ะ
แต่จะเน้นสวดอิติปิโส108 จบ
อ๋อ สวดอิติปิโส108จบปกติธูปเนี่ย
จ้ะ
ที่จุดขนาดไม่ได้สวดขนาดนี้ก็ยังเข้าเลยเนาะเลขธูปเนาะอันนี้สวดขนาดเนี้ย สวดขนาดเนี้ย <laughs> พิธีเนี่ยธูปอะตรงกันที่เลข7กับเลข6เดี๋ยวตัดก่อนนะแม่เนาะตัดให้ FC เนาะ
จ้ะ
ตรงกันที่แม่ตัดให้หน่อยแม่
จ้ะ ก็ถ้าตัดก็คือเลข67
67ค่ะพศเลย
556
56ค่ะ
แล้วก็75นี่มันจะมาไหมไม่มาแล้วมั้ง
มันเอาแน่ไม่ได้นะแม่ทุกอย่างมาได้หมด
ถ้าตัดเป็น3ตัวก็น่าจะมี75 67แล้วก็56นั่นแหละถ้าเป็น3ตัวที่แบ่งออกมาแล้วนะ
จ้ะ75 มี2ด้วยนะ
6 อีก ก็อีกอันหนึ่งไอ้ที่ว่าเลข
2 ทู
ธูป
บแตก
ก็62ถ้าตัดอะนะจะมี62
จ้ะ 62
แล้วก็67
ตัดแล้ว67แล้ว
อ๋อนั่นแหละก็คือเพิ่ม62ไปอันนั้นน่ะนะ
จ้ะ จ้ะ72เนี่ยแม่
72ด้วย
เนาะ
แหม72งวดที่แล้วนะ
จ้ะ
มา ไม่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้72
ดูแต่เลขพระอาจารย์นี่แหละโจมั่นใจเลขพระอาจารย์นะแม่เนาะ เนี่ย
ใช่เพราะว่าของท่านนะเข้าอยู่เรื่อยเลยทีนี้ ท่านก็มาเขียนติดตู้เย็นเอาไว้นะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
จ้ะ
แม่พามเดินออกมาทุกวันก็เห็นอยู่ทุกวันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า แม่พามก็เป็นคนที่ดวงทางนี้ก็ไม่ค่อยมีในการเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
อะไรประมาณนั้นแหละจ้ะ
อันนี้แม่พามตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมเด้อ FC เลขพระอาจารย์เนี่ยงวดเข้าหลายงวดแล้วล่ะเนาะแต่ว่า ไม่
อ๋อ
ได้ ไปโฟกัสตรงนั้นนะแม่เนาะ
จ้ะ
เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงจุดนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเลขพระอาจารย์เข้าโอ้ยมันเข้าหลายงวดจริงๆเนาะ ไม่ได้ว่า
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวแม่พามจะทิ้งตัวเลขมงคลที่ว่าจากวันที่ ต่องวดอะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่พามสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรเสร็จแม่พามก็นอนแล้วมันพอดีมันแวบเข้ามาในหัวสมองแม่พามตัวเลข916
จ้ะ 91ของเด็ดนะคะของแม่พามของแม่เนาะ
อันนี้เป็นของแม่พามที่ว่าตัวเลขมันแวบเข้ามาในจิตเรา
จ้ะ
จ้ะ
ของแม่พามเขียนย่อแล้วมันเต็มกระดาษพ่อพาน เอา
โอ้
แม่พามก็คือในนั่งสวดมนต์91อะไรนะแม่
916
916โอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
ต่องวดนะคะนี่ของแม่พาม
จ้ะ
เลข
นั่นคือต่องวดที่ว่าพอ ถ้าสวดมนต์อะไรเสร็จแผ่เมตตาเสร็จก็นอนลงแล้วมันก็แวบเข้ามา ในจิตของแม่พามเลยนะ
แม่ตัดให้หน่อย
916
แม่ตัดให้หน่อยแม่91กับ
ก็91 96แล้วก็16
91
96 16
96 16ค่ะ โอ้ซื้อง่าย มีตรงกับอาจารย์บางคนละ916เนี่ยแต่วันแวบเข้ามาอันนี้เป็นเลขในเลขนิมิตไม่ได้นิมิตเลขนั่งสมาธินะแม่เนาะ ใช่ไหมหรือว่าเลข
เลขจากที่ว่าแม่พามสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้วแม่พามก็นอนแล้วก็นี่มันแวบเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
ในจิตแม่พาม
เขาเรียกเลขในจิตเนาะ
ก็ประมาณนั้นเหมือนเขาจะมาสื่อสารให้เราละมั้งอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
จ้ะ
มันก็เลยเข้ามาเลยเป็นตัวเลขที่ว่า มันเหมือนเขาบอกเรามาว่า916อะไรประมาณเนี้ย
ต้องรีบลงนะแม่เดี๋ยวหาว่าเราไปเอาเลขใครมาลงอีก เราต้องรีบลงให้
ใช่
FC ค่ะช้าไม่ได้เนาะ
แต่แม่พามก็ไม่เคยไปตามเลขใครหรอกนะก็คือพูดจากความเป็นจริงอะนะ
จ้ะ จ้ะ
ตรงนั้น
เพราะเลขส่วนมากก็มาจากนิมิตมาจากนั่งสวดจิตเนาะแม่เนาะนั่งสวดธรรมเนาะ
นั่นแหละ จาก ที่เราภาวนาและปฏิบัติด้วยบางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มาบอกอะไรประมาณนี้จ้ะตรงนั้น
จ้ะ โอ้เลขธูปแตกนะโจชอบเนี่ย
จ้ะ
แอดโจชอบมากๆเลยเดี๋ยวจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ เนี่ย
จ้ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่มากเลยเดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ FC ก่อน เบอร์โทร094ค่ะ
728
เดี๋ยวนะ094ค่ะ728ค่ะ
28 8520
8520นะคะอันนี้เบอร์โทรแม่พามอยู่วัดอะไรแม่ประชาสัมพันธ์หน่อยแม่
แม่พามอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ใครอยากร่วมบุญสร้าง ทาง
สร้างถนนหนทางหรือว่าค่าน้ำค่าไฟหรือน้ำปานะเป็นพวกน้ำดื่มหรืออะไรก็ร่วมบุญมาตามกำลังศรัทธาได้นะคะ
จ้ะวัดอยู่ ในเขาเนาะแม่เนาะในถ้ำเนาะ
ก็อยู่ตรงตีนภูเขา ก็มีถ้ำแต่ว่าก็ปิดเขาปิดเอาไว้นะปิดหมดเลยอะไรประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อะไรประมาณเนี้ยก็คือเราไม่เห็น ถ้ำข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนถูกปิดเอาไว้อะไรประมาณเนี้ยจ้ะตรงนั้น
ค่ะ จ้ะก็จะค่อนข้างกันดารเนาะ กันดารนิดนึง
ก็มีโครงการจะสร้างองค์ปู่พญานาคด้วยนะแต่ก็รอปัจจัยรองบประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนั้น
จ้ะ ก็ถ้าบุญวาสนาถึงเนาะโอ้ถ้าโจพารวยถูกรางวัลใหญ่ๆตุ้มเดียวนะ
ใช่
จะสร้างเอาคนเดียวเลยนี่ เนี่ย
<laughs> ก็เราต้องมีบริวารผู้ร่วมบุญด้วยเนาะเราสร้างคนเดียวไม่สามารถสร้างได้อะไรเงี้ยเนาะตรงนั้น
ค่ะ
จ้า
ก็
ก็
บอกเลยแม่
แม่พามก็ ขออวยพร ให้ FC และญาติธรรมทุกท่านก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือวันนี้ปีใหม่
จ้ะ
ก็ขอให้ ญาติธรรมและ FC ทุกท่านและช่องโจพารวย ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่จนไม่เจ็บ ให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็ ได้โชคดีในตัวเลขมงคลที่ว่าแม่พามบอกไป แต่ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของเราที่เราเคยสร้างมาด้วยนะคะ ตรงนั้นเราก็จะโชคดีในตรงนั้นนะคะ
ค่ะ โอ้ชอบมากๆเลยคำอวยพรของแม่พามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมมาอวยพรให้วันปีใหม่ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่1 มกราคม 2567ค่ะกราบขอบพระคุณแม่พามมากๆเลยค่ะแม่
จ้ะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
จ้า จ้าสาธุ
พร้อมทั้งพระอาจารย์พระอาจารย์ก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้า สาธุ
ค่ะ
ก็แม่พามก็ขออนุโมทนาบุญที่ว่าโจพารวยได้ร่วมบุญมากับแม่พามเนาะ ตรงนั้น
จ้า
จ้า
หรือใครจะร่วมบุญก็โทรไปหาแม่พามได้เลยนะคะใครอยากทำบุญขึ้นปีใหม่ให้สร้างกุศลให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เนาะหรือจะให้แม่พามช่วยอะไรยังไงคุยได้เลยเพราะแม่พาม
จ้า
จะรู้ค่ะคือพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่า <laughs> ไอ้นั่นอีกเนาะแม่นะ
ก็ให้ถ้าใครอยากจะสนทนาธรรมหรือว่าจะคุยกับแม่พามส่วนตัวก็โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้อะจ้ะตรงนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณแม่มากๆเจ้าค่ะค่ะ
จ้ะ จ้า สาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สาธุ
สวัสดี
จ้า สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นวันที่ดีมากๆเลยของ วันขึ้นปีใหม่ เพราะว่าแม่พามก็ ให้ตัวเลขมาในการสวดมนต์เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ซึ่งตัวเลขของพระอาจารย์เนี่ยไม่รู้เลยโจพารวยบ่รู้เลยเนาะค่ะว่าตัวเลขเพิ่นเข่าแบบใดจังใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งงวดที่ผ่านมาไปนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวทำตั้งขากล้องให้ดีๆก่อนให้ชัดๆเนาะค่ะ จะได้บ่พลาดโอกาสค่ะ พระอาจารย์ท่านจะไม่ค่อยอวดตัวเองเนาะค่ะ ท่านจะอยู่นิ่งๆค่ะ แต่ว่าท่านเก่งเด้อพระอาจารย์ สิเบิ่งงวดเก่าไปนำ เอาชัดบ่บัดนี้ นี่นะคะนี่เด้อมานี่เด้อ งวดที่แล้วของแม่พามเนาะค่ะ30 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่ต่องวดเพิ่น แม่พามสวดธรรม ด้วยแล้วก็แม่ตะเคียนเนาะค่ะไปขอแม่ตะเคียน แม่ตะเคียน2 องค์ ให้783ค่ะ แล้วก็พญานาคก็ให้783เนาะค่ะ ต่อมา วันสุดท้ายค่ะ วันสุดท้าย แต่ว่าเพิ่นให้มาก่อนวันสุดท้ายอยู่เด้อค่ะธูปแต่ว่าโจโทรไปเอาเมื่อวันที่30ช่วงเช้าเนาะค่ะ เลขธูปได้389ตรงกับเลขพระอาจารย์ค่ะ เลขพระอาจารย์ให้ เลขยังเนาะเดี๋ยว เลขพระอาจารย์ให้938ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์บอกกับแม่พาม ให้938แต่ว่า โจพารวยบ่ได้ลงเป็นเลขของพระอาจารย์ค่ะ ตรงกับเลขธูปพระอาจารย์บอกว่าให้ไปหาซื้อไว้เด้อ8998แต่ว่าโจพารวยบ่ได้ลงเนาะค่ะเพราะว่าก็เอาแต่เลขแม่พามลงเนาะค่ะ89ตรงๆค่ะพระอาจารย์ให้เข้าหลายงวดแล้วดิค่ะ เลขพระอาจารย์ แต่ว่าบ่ได้ไปตรงจุดนั่นนะคะ3 งวดเท่าที่รู้ๆมานี่ตั้งแต่โจพารวยทำคลิปนี่3 งวดนี่ก็คือเลขพระอาจารย์เข้า3 งวดเลยค่ะ มานี้เลขพระอาจารย์เนาะค่ะ เลขพระอาจารย์ก็คือ756เดี๋ยวเว้าหลายก็สิว่าอวดอุตรดิอวดอุตตดิหรือยังนี่ล่ะ ส่วนมากเลขพระอาจารย์เพิ่นสิ มีแนวบอกเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิรู้ งวดนี้พระอาจารย์ได้756ค่ะ มาในเลขธูปค่ะที่สวดมนต์เมื่อคืนนี้สวดมนต์ใหญ่สวดมนต์ข้ามปีสวดตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนกว่าค่ะ เลขธูปแตกค่ะนี่เลขธูปแตกสีหักออกครึ่งหนึ่งเลย ได้672ค่ะ เลขธูปตรงกันที่67นะคะ67 76นี่ค่ะนี่ เลขธูปตรงกัน ก็อย่าลืมตัดแล้วค่ะ เลขธูป6อยู่ข้างบน7อยู่ข้างตัวที่2 2เป็นตัวที่3อยู่ข้างล่างค่ะ ตรงกันที่67นะคะเลขธูป นี่ค่ะ ก็ตรงกับพ.ศ.พอดีพ.ศ. 67พอดี สิออกบ่ <laughs> ก็คันแม่นว่า6ก็เป็น9ก็ได้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะบางครั้ง6กับ9ตัวเดียวกันอย่าลืมค่ะ6กับ9ค่ะ กันไว้น้ำเนาะค่ะ กันเหนียวกันพลาดค่ะ แต่ธูปแตกเนาะค่ะแต่ว่าเลขงวดที่แล้วธูปเข่าค่ะธูปเข่าที่89ค่ะ มันเลขแม่พาม เลขแม่พามสวดมนต์เนาะค่ะ อันนี้ของแม่พามอยู่ในจิตของแม่พาม ได้916ค่ะ ตัดเลนกับ91 96 16ค่ะ91ก็อย่าลืม19นำเด้อค่ะอย่าลืมกลับค่ะ9119 9669 1661ค่ะ เบอร์โทรแม่พามค่ะ 0094 728 8520นะคะ อยากร่วมบุญ หรืออยากปรึกษาเรื่องทำ เรื่องสร้างทางสร้างพญานาคก็โทรไปคุยกับแม่พามที่เบอร์นี้ได้ค่ะนี่ค่ะ หรืออยากไปเที่ยว ถ้ำนาคาเนาะค่ะ อยากไปเที่ยวหรือไปปฏิบัติธรรม ก็โทรหาแม่พามได้ที่เบอร์นี้เลยเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเลขพระอาจารย์ เลขพระอาจารย์ เข้าทุกงวดเด้อค่ะ แต่ว่าให้ตัดเอาน้ำแน่เด้อค่ะตัดเล่นด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญคือตรงกันตรงนี้แหละค่ะตรงกับเลขธูปนี่ค่ะ เลขธูปเขาพิธีสวดมนต์นะคะเมื่อคืนนี่เลขธูปเพิ่นสวดก่อนเพิ่นเอามาเข้าพิธีในการสวด มนต์ข้ามปี เพิ่นจังเอามาจุดดิค่ะ ก็ขอให้ FC ช่องโจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสู่สุขคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะจะได้ไม่พลาด ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆเนาะค่ะ ผู้ใดกดให้ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อตัวใดก็ให้ถูกเนาะค่ะ สิจับสิซื้อตัวใดก็ให้เป็นเลขที่เข้าที่โดนถูกรางวัลใหญ่ๆ ถูกสุผู้สุคนเด้อ FC ช่องโจพารวย เฮงๆมันๆ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามให้อีกโค้งสุดท้ายค่ะ ว่าค่ะแม่พามได้ตัวไหน หรือตัวไหนตัวดีตัวเด็ดจังใดก็สิตามแม่พามให้แล้วก็อย่าลืมเด้อวันที่ 17 ตอนเช้าเนาะค่ะ 17 ตอนเช้าก็จะลงให้อีกรอบนึงค่ะสำหรับเลขแม่พามสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ